สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวบ้านขาม Channel ค่ะ สวัสดีปีใหม่น้ำเนาะค่ะไม่ได้พ้อกันเดินเลยค่ะ คิดฮอดคิดถึงคือเก่านะคะ อย่าฝ่าลืมกันเด้อ วันนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ บ้านดอนขามตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ พามา คอกงัว ของเถาย่าอยู่บ้านนะคะ พอดีว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากขายงัว เราเอาลงช่องให้แน่พะนะว่าถ้ามีคนผู้ใดอยากสนอกสนใจอยากได้งัว ห้อยเลี้ยงบ่เขาเอิ้นงัวห้อยเลี้ยงไปไว้คอก ขายลงให้แน่พะนะว่าอันอยากกันขายเฒ่าแล้วเลี้ยงบ่ไหวพอเฒ่าพ่อแล้วก็ป่วยนะคะ แล้วบ่สำบายมื้อนี้สิพาเฒ่าพ่อแล้วไปหาหมอแล้วค่ะ ยายเราเลยว่าอยากขายงัวอยู่เด้กับควายพะนะเลี้ยงบ่ไหวดอกเฒ่าแล้วมันหลายโต เอาไปเลี้ยงซอยเนี่ยค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะ นี่แหละค่ะ ควายเพิ่นเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ อัตลักษณ์ ค่ะ อ้วนค่ะเด้คุณนะคะ เห็นคราบขาวๆบ่ค่ะนะคะคราบขาวๆเนาะนั่นคือคราบที่เพิ่นห้อยเพิ่นติดสัตว์นะคะเพิ่นผสมแล้วหามือแต่กับท่านได้ประกันทองดอกนะคะ แต่กับผสมแล้วตัวนี้ อยากได้อายุ35ค่ะ35เขาสวยนะคะ อัตลักษณ์สวยเลย เนี่ยค่ะ เบิงซ้ำใส่ถุงเท้าไว้ค่ะหนูบ่ฮู้ว่าสิ พี่เส้นควายจังใดเนาะ <laughs> กะ นี่ค่ะ นี่ค่ะย่างให้เบิ่งย่างโชว์เลยค่ะ ถ่ายงามๆเนาะ เนี่ยค่ะได้สนอกสนใจโทรมาหา สาวบ้านขามได้ค่ะ เบอร์เดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ 0918639329 นะคะ สาวบ้านขาม Channel ค่ะ เนี่ยค่ะ กับงัวตัวนี้นะคะนี่ค่ะ แม่ลูกนะคะ แม่ลูกตัวนอนอยู่นะคะ อยากตัวนี้ก็อยากได้35คือกันค่ะ อันนี้ราคาเปิดราคาอยากได้นะคะ นี่แหละค่ะแม่นี่แหละค่ะที่ว่า เป็นแม่ลูกนะคะ อยากได้35ค่ะ สูงอยู่ประมาณ135หรือ40ได้อยู่ค่ะ สูง140นะคะ ลูกเพิ่งได้1 เดือนกว่าๆ เดี๋ยวเบิ้งหน้า เดี๋ยวพาไปเบิ้งหน้านะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ้งหน้างัวค่ะ อ้าวเนี่ยค่ะ ลูกตัวใดมาติล่ะ มาไหม ลูกตัวใดนี่ ตัวนอนอยู่หูตัวยืน ลูกตัวนอนอยู่ ซ้อนวะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แม่นี่นะจ๊ะลูกก็ปีลูกอยากได้ราคาเท่าไหร่ อยากได้35,000เปิดไว้35,000แต่ว่าบ่มีรถส่งนะจ๊ะต้องมาขนเอาเองผมโตมาแต่ว่าพอเป็นบามันอยู่จ้ะบามัน ลูกเพิ่น เป็นเอียอีนั่นเลยนะไออีถุงเงินนั่นน่ะเนาะ เป็นแม่อีถุงเงิน
นี่นั่นเป็นเอี้ย
อ๋อเนี่ย
ลูกมันหวด
งัวตัวนี้
ลูกมันได้2 เดือนโคมเลย
ลูก2 เดือนโคมเลย ไล่ขึ้นได้เบิ้งได้บ่นี่อีนั่นมันสิซ้อนบ่มีตัวไหนซ้อนบ่นี่ในคอกนี่ เว้ยเขายาวป่ะนี่
มันบ่ต่างมึง
ว่า
บ่ต้นแล้ว
เอามาไล่มันขึ้นแม่
โอ้ยติดตามไปแล้ว ลูกไปเย่
อยากได้35,000ต่อรองได้บ่นี่อยากได้35,000นี่
ไม่ต่อเอา
มาต่อเอา มาต่อเอาค่ะ
ลูกไหม
งัวเพิ่นผู้เฒ่าอะค่ะ เลี้ยงหลายโตแล้วที่นี่เลี้ยงแล้วก็บ่มีกำลัง เฒ่าแล้ว เลี้ยงบ่ไหว ได้ล่ะ มาทำไมอะมาพี่มาพี่ สีแดงเข้มโอ้ดูนี่ค่ะนี่นี่นี่ลูกเพิ่นเนาะนี่ลูกเพิ่น นี่ แข้งขาใหญ่อยู่เด้อนี่ เดือนหนึ่งแล้วโอ้หน้าสวย30,000อยากได้35,000ราคาเปิดราคาอยากได้ต่อรองได้อีก แข้งขาดีอยู่ลูกสาวสาว1 เดือน ลูกแล้วสิมีแต่ลูกสาวสิได้แต่ลูกสาวคันลูกแล้วได้สอง ลูกแล้วได้แล้วคันลูกแล้วได้2 เดือนแล้วก็สิผสมอีก ผสมทันที
เดียวติดเลย
ผสมเทียเดียวติด นี่ค่ะมีแม่ เอาค่ะแม่นี่เด้คันจะขายบ่นี่แม่นี่
ว่าเดี๋ยวเอาแนวมันนี่ล่ะ
อ๋อว่าเดี๋ยว
พี่แดงดิ
โอ้ ออกลูกขาว แต่ตัวนั้นสิขายออก 35,000นี่ค่ะงัวผู้เฒ่านี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่หกตัว นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย ผู้ใดสนอกสนใจโทรมาสอบถามราคาได้นะคะพิกัดงัวอยู่บ้านดอนขามตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เป็นแม่ที่ให้ลูกที่นะคะ งัวแม่นี่ให้ลูกที่ให้ลูกปีละโต ลูกสาวเพิ่นกะ เนี่ยค่ะ ตัวเพิ่นลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่นงามเด้ค่ะ งามอยู่เด้นะลูกสาว35,000ค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะค่ะเพิ่นเลี้ยงบ่ไหว งัวมันหลายตัว ก็เลยอยากปล่อยออกเสียไว้บ่หลายเสียไว้แต่ตัวตะของดีว่าตัวตะของจะไว้เฮ็ดแนวนะคะ สนอกสนใจโทรหา ช่องสาวบ้านขามก็ได้ค่ะ ได้35คือกัน ผู้ใดสนอกสนใจ อยากปันแบ่งปันไปเลี้ยงนะคะ เป็นงัวห้อยเลี้ยงค่ะ เพิ่นออกลูกปีละโตนะคะ อันนี้แม่ของถุงเงินนะคะ ถุงเงินงัวอยู่บ้านนะคะ อันนี้เพิ่นก็ผสมบามันได้นี่ ลูกบามันได้นี่ แต่ว่าเป็นโคมโตนะคะ ลูกสาวเพิ่นนะคะเพิ่งได้เดือนเดียวค่ะ งามอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้แม่เพิ่น ประกันทกประกันถอนค่ะ ไปสนอกสนใจติดต่อมาได้นะคะ ก็คือขายงัว ตะของอะค่ะ <laughs> ขายงัวย่ายเถาย่ายอยู่เฮียนแล้วเลี้ยงไว้แล้วเฒ่าแล้วนะคะ งัวเพิ่นก็มี6 ตัวขอเพิ่นมี7 ตัวที่แหละขอเพิ่นไปตัวหนึ่งขอนั่งถุงเงินไปค่ะนะคะ แม่นี่เนี่ยค่ะ ก็อยากขายไปใส่หนี้ธ.ก.ส.ค่ะ <laughs> ก็ฝากในเด้อค่ะ ฝากแน่ ประกันทกประกันถอนค่ะว่าทกว่าถอนนะคะ งัวเพิ่น เนี่ยค่ะงัวกับควายเพิ่นนะคะ